ข้อสองนะคะจงเขียนประโยคหรือข้อความที่เป็นประพจน์มาห้าประพจน์พร้อมทั้งบอกค่าความจริงของประพจน์นั้นๆนะคะเราก็จะยกตัวอย่างคำตอบนะคะ ประโยคที่หนึ่งนะคะ สองน้อยกว่าสามนะคะ เป็น ประพจน์นะคะ ที่มี ค่าความจริง เป็นจริงนะคะต่อไปประโยคที่สองนะคะ เซตว่าง อยู่ในเซตของ สอง สี่ หก ข้อนี้ก็ เป็น ประพจน์นะคะ ที่มี ค่า ความจริง เป็นเท็จนะคะเพราะว่าเซตว่างไม่ได้อยู่ข้างในนะคะต่อไปข้อที่สามนะคะ หนึ่ง สัปดาห์ มี เจ็ดวันนะคะ ข้อนี้ก็ เป็น ประพจน์นะคะ ที่มี ค่าความจริง เป็น จริงนะคะต่อไปประโยคที่สี่นะคะ รูทสอง เป็น จำนวนอ ตรรกยะ นะคะ ข้อนี้ก็ เป็นประพจน์นะคะ ที่มี ค่าความจริง เป็นจริงนะคะ เพราะว่ารูทสองไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้นะคะ ต่อไปประโยคที่ห้านะคะ เดือน มีนาคม มีสามสิบเอ็ดวันนะคะ ข้อนี้ก็ เป็นประพจน์นะคะ ที่มี ค่าความจริง เป็นจริงนะคะ